ครับผมสวัสดีครับ ทักทายนะครับทักทายเสาร์วันที่22นะครับ เดือนกรกฎาคม2565กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ผมพาออกมาเบิ่ง บรรยากาศหลังฝนตกอีกมื้อนึงครับเมื่อคืนนี้ฝนตกช่วงประมาณ5 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็มีน้ำเพิ่มขึ้นมาแน่ อันนี้บรรยากาศตะการหน่อยนะครับ แต่ก่อนเข้านี่ผมเอาขึ้นเฮ็ดเป็น หม่องเลี้ยงเป็ด นะครับหม่องเลี้ยงเป็ดเป็ดมันหลาดเป็ดสีเขียว หลังจากนั้นมาก็ มาเฮ็ดเป็นตะกร้านะครับตะกร้าน้อยไว้สำหรับหว่านกล้าหลังจากหว่านกล้าออกไปแล้วก็ โลกาออกไปแล้วแม่ออมสุขเพิ่นก็ออกมาดำนาครับดำนาอัดตะกร้าน้อยไว้ น้ำครับ กำลังพอดีครับเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาใส่ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น เอาอันนี้มาปล่อยครับเป็นแหนแดงนะครับเป็น แหนแดงไว้ตะคุ้ม พืชคุ้มหญ้า แล้วก็ได้ พวกนี่นะน้ำครับ ได้สำหรับ บังแสงบังแสงหญ้า แล้วก็ได้แร่ธาตุนะครับพวกพืชพวกหยังนะครับเป็นแหนแดง ผมเอามาปล่อยได้ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึงแล้ว ประมาณเกือบอาทิตย์หนึงแล้วครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มสิแพร่ขยายออกไปครับ ตะกี้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีนะผม ก็ออกไปทงไฮ่ทงนาเพิ่นเนาะก็ไปเห็นบรรยากาศ เพิ่นก็ใส่แหนแดงหมู่นี่แหละครับคุ้มต้นเขาเนาะ วันนี้ พอหลังจากนั้นน้ำมันแห้งมันก็สิคุ้มอยู่น้ำเงานะครับ ก็ถือว่าบ้านเพิ่นก็ ถือว่าเพิ่นมีความคิดพัฒนาไปไกลกว่าเฮาอยู่นะ เขาก็เฮ็ด ชาวไร่ชาวนาเขาก็ทันสมัยแล้วก็สบายกว่าเฮาหลายอยู่เนาะแต่ว่าของเฮาก็ยัง ลำบากแน่อยู่ครับก็ใส่แรงงานคนของเพิ่นก็เพิ่นหลายแต่ใส่เครื่องจักรเนาะ แต่ว่า บรรยากาศของเฮามันสิได้บรรยากาศได้ฟีลกว่าเพิ่นนะครับ ผมว่าได้ฟีลกว่าเพิ่นหลาย นี่ผมพามาเบิ่ง ปีก่อนหรือว่า 2-3 ปีที่แล้วก็บ่ค่อยได้ดำปานใดมาปีนี้ แม่น้องออมสุขกับย่าออมสุขก็พากันมาเนี่ยครับมาโลกสามโลกหยัง ครับผม บรรยากาศหลังฝนตกงามๆครับ กับ สิ่งที่เราปลูกไว้ในสวนน้อยๆของเราเนี่ยครับ เป็น พายุเข้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น คอก ไก่เก่า <laughs> แต่ก่อนเลี้ยงไก่บักหลาย อันนี้ก็เป็นบักอันนี้ครับ บักละมุดกรอบครับปลูกไว้อยู่2ต้น ได้กินแล้วครับได้กินหน่วยแล้ว ก็มีเคี้ยมันเกี่ยวเต็มคูอยู่ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งในเอ็นคอกนั้นมีเอ็นเป็ด เทศ2ตัวเอาเป็ดเทศลงมาลงไว้ นะครับ ได้เป็ดเทศมาไว้2ตัว พอได้มาไว้ให้น้องออมสุขเบิ่งซั่นดอกครับ คอกเขาก็จะเป็น <laughs> ลักษณะนี้แต่ก่อนเฮ็ดเป็นคอกเลี้ยงไก่นะครับไก่ไข่โอ้เป็ดตัวสีขาวๆอยู่บนครับ ก็พอดีว่าเรามีแหน่แดงแหน่แล้วก็มีห้ำ ครับ มีห้ำเอามาเลี้ยงไว้ พอได้ ให้เป็ดกินนี่ครับเป็ดเทศคู่หนึ่งนะครับ คู่หนุ่มสาวนะครับ อันนี้แต่ก่อนก็เป็นหม่องคอไก่หม่องไก่ขึ้นไปไข่นะครับไก่ไข่ ทางด้าน คอกข้างๆกันนี่ก็เป็นไก่แจ้ครับตอนนี้ เป็นไก่แจ้ มีทั้งไก่สีดำไก่หยังนะครับอยู่ทั้งคน บ่หลายตัวดอกครับประมาณ 3-4 ตัว นะครับหลังจากที่เรานั่นเราเคยเลี้ยงไก่ไว้หลายอยู่นะครับก็ทั้ง มีตู้ฟักไข่แหละครับก็ เริ่มต้นเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ผมมาจากเกาหลีใหม่ๆนะครับก็มาเลี้ยงไก่ไข่ซื้อไก่ ผู้ไก่ไข่นี่มา30ตัวครับซื้อ ไก่รุ่นสาวมาเลี้ยง30ตัวเลี้ยงไปจักหน่อยมันก็ไข่แล้วครับผมก็หาตัวผู้มาประมาณ5ตัว มาไว้ผสมนะครับเพื่อ ให้ไก่มันมีเชื้อ หลังจากมีเชื้อแล้วเราก็มีตู้ฟักไข่ก็มาฟัก แล้วก็มันก็ออกแล้วครับออกลูก ออกจากไข่ครับก็เหมือนกับไก่บ้านทั่วไปเฮา อันนี้เป็นแหนแดงครับปล่อยลงมาไว้ให้ ปลาสำหรับปลากินพืชนะครับพวกปลานิล หรือว่าพวกหอยหรือว่าอย่างทั่วไปครับนี่ก็ได้ประโยชน์ เลี้ยงแหนแดงก็ได้ประโยชน์อยู่คือกัน ครับได้หลายสิ่งหลายอย่างให้เป็ดให้ไก่ไปจั่งซั้นครับ กับบำรุง พืชบำรุงดินไปนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศทั้งนี้ นี่ บ้านสวนออมสุขเขาบ่ได้พื้นที่ใหญ่ครับอยู่ในพื้นที่2 ไร่ 3 งานเกือบ3 ไร่นะครับขาดอยู่งานหนึ่งสิพอ3 ไร่ ทานกับว่าท่านได้โกยดอก เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง นี่ไฟแมงดา ไฟหล่อแมงครับอันนี้เปลี่ยนมาจุดใหม่จุดข้างถึงเพราะว่า แต่ก่อนเอาไว้อยู่ข้างล่าง เมื่อคืนนี้บ่ได้เสียบ คันเสียบก็สิยากอีกแล้วฝนตกเบิ่งที่น้ำเต็มกะละมัง <laughs> ก็เลยบ่เสียบเห็นอากาศบ่ค่อย ฮ้อนอบอ้าวปานใดแมงก็บ่ค่อยมาลงนะผมก็เลยบ่เสียบ ครับเราก็ต้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่ง อากาศเบิ่งหยังนำ นะครับ คันเสียบก็พอได้กินอยู่ครับก็บ่ได้ซื้อเพิ่น ค่าไฟก็บ่ปานใดดอกมีหลอดเดียวครับ มีหลอดเดียว นี่บรรยากาศ กบหลายได้อยู่นะครับกบหลาย นี่ ผมมักบรรยากาศแบบนี้แหละครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิ่งแล้วมัน มีแฮงใจดี อันนี้ก็เป็นต้นหมอกต้นไม้ไปเนาะ อันนี้ก็ห้อยเอาแหนแดงมา สอนมาปล่อยไปครับเพื่อให้มันขยาย ครับอันนี้แหนแดงทั้งนั้นเลยครับนี่ ปูน ของเขา อันนี้ก็เป็น ตะกร้าตาหนึ่งว่างหันเมื่อวานนี่แห้งไปแล้วเมื่อวานนี่มันนี่มีน้ำโซนที่เห็นนี่ที่บ่เกิดนี่เป็นน้าเป็นขี้เอียดนะครับนี่ช่วงนี้ เป็นขี้เอียด ครับ ส่วนนี้ก็เป็นโค้งเข่าที่แม่ออมสุขเอาแหนแดงมาปล่อย ครับ นี่ทางฝั่งนั้นก็เขียวดีอยู่ครับ แต่ว่า ส่วนแดงๆนี่ก็คือมันแก่แล้วครับก็เฝ้า เขาก็ต้องเฝ้าเอาออก ไปใส่ประโยชน์นะครับนี่ มันเต็มมันขยายเร็วมากครับ แหนแดงนี่ขยายเร็วเร็ว มือบาง 2-3 มือนั่น น่ามาจากเมืองพ้นเพิ่นมาก็เลย ลงมาสอนไปประมาณเกือบ10 โลนี่แหละเอาไปให้ น้องทาง อำเภอเมืองพ้นจังหวัด ขอนแก่นนะครับฝากไปให้น้องน้องก็มัก สไตล์ บ้านๆคือกันสไตล์ผมคือกันมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ ว่าสิหมอว่าสิเลี้ยงบักหอยว่าสั่นว่า <laughs> เลี้ยงหอยนาว่าสั่นลองเบิ่งครับลองเบิ่งอย่างไรเด็กก็เป็นกำลังใจให้ น้องมัน อันนี้มาเบิ่งครับอันนี้ บักแตงโมผมที่ผมปลูกไว้ ใส่ถุงไว้ผมสั่งมาจากรัชดานี่เด้อแตงโม ที่เห็นอยู่นี่เป็นอย่างไรดีครับเป็นอันเนื้อแดงผมเอามาใส่ นี่เป็นดอกให้ผมเห็นแล้ว เป็นหน่วยแล้ว ครับเป็นหน่วย เป็นหน่วยน้อยๆแล้ว หลายหน่วยแล้วไหมครับนี่มันเป็นดอกเห็นนะ นี่ก็เป็นหน่วย นี่หน่วยใหญ่แล้วเด้ครับนี่เห็นแตงโมผมบ่นี่ ง่ายๆครับ ใหญ่แล้วผมเอา มาขุดหลุมใส่ถุงไว้แล้วผมก็มาขุดหลุมเพราะว่า ผมให้เครือมันเสมอกันกับดินนะขั้นตั้งจากถุงเรา มันเสมอกันยากมันก็ ยากเนี่ยเครือมันก็ไปยากนะครับนี่ หน่วยครับ นี่ต่อไปก็จะได้มีแตงโมกินเนี่ยครับ มากินอีหยังเขาก็ปลูกกันนั่นแหละอันนี้ถุงมาจากลาซาด้าเป็นถุงใหญ่ขนาด8 คูณ 13คันจำบ่ผิดครับ เมืองดอกกันครับดอกแตงโม นี่เป็นหน่วย ครับหน่วยแตงโมเขาปลูกแตงโมปลูกง่ายๆครับ คันอยากนั่นกะ เป็นเกสรตัวแม่กับตัวผู้ ตัวแม่คือเป็นหน่วยนะครับตัวผู้ก็คือเป็น อันนี้ ครับก็เป็นการปลูกง่ายๆนะครับปลูกง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะก็ หน่วยติดหน่วยหลายอยู่ครับแตงโม ปลูกไว้ก็คือมันดูแลง่ายเขาใส่ถุงก็ได้ครับก็ บ่ต้องไปอันนี้ ก็ปัญหาการอันนี้ปันใดครับ ปัญหาการ ไอ้นี่ครับวัชพืชหรือว่าหญ้าทั่วไปก็เฮาลงใส่ถุงไว้แล้วตอนนี้เฮาก็ปล่อยเคลียร์ไปเลยครับนี่ ผมเอาลงมาไว้ข้างล่างเพื่อให้มันได้รับแดดอย่างทั่วถึงนะครับเพราะว่าแตงโมมักแดดนะ นะครับพาขยับกันมาทั้งคู่ จักหน่อยที่เฮาปลูกบักขามเปรี้ยวพันยักษ์ไว้ครับมาเบิ่ง ต้นทางนี้ครับอันนี้เป็นบักซีดาครับได้กินหน่วย หลายรอบแล้วนี่ ครับหน่วยบักซีดาหน่วยใหญ่เติบอยู่ ครับเอาเม็ดมาปลูกนะครับบ่ได้ว่าซื้อต้นกิ่งพันธุ์มาปลูกอันนี้คือ ขยายจากเม็ดมาปลูกไว้ ได้กินหน่วยแล้วแล้วก็รสชาติก็บ่ค่อย เปลี่ยนไปหลายปานใดครับก็ถือว่าโอเคอยู่ ใส่เม็ดมาปลูกแล้วก็ ผมว่ามันสิ คนต่างกันอยู่กับไอ้นั่น ขอไปหลายๆนะครับในการจับกล้อง ไปไว้ไปหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่น้ำเข้าที่แมวถุงมาผูกไว้ อันนี้เป็นต้นหลายอยู่ครับพุ่นหน่วยทั้งพุ่นกระหลายครับ เป็นบัก ซีดา ทั้งปลูกทั้งบักทั่วครับนี่ขยับกันสลับกันมาก็พอได้ตำครับบ่ได้ตำ เป็นเขาบ่ได้ขายแต่เขาได้กินนะ ผมว่า เฮ็ดง่ายๆครับ สไตล์บานๆเขาพอได้อยู่ได้กิน ข้างนี้เดี๋ยวพุ่นครับ ต้นมะขามปีนี้ยางใหญ่เลย โอ้ขี้ฝ่ามือตึบมาอีกแล้วครับเดี๋ยวจะน้อยก็จะได้ไปเขาเว้นอยู่ธ.ก.ส.เขา ยังบ่มีมือหยุดครับเพิ่นเขาก็ยังกำลังทบทวน เรื่อง เจ้าหน้าที่รปภ.อยู่พอดีผมตอนนี้ผมเหลืออยู่ผู้เดียวนะ เขากำลังทบทวนอยู่ว่า จะได้กลับมาสองคนคือเก่าบ่ ส่วนต้นนี้ เพิ่งครับกำลังเป็นหน่วยน้อย สีดามีอยู่3ต้นส้นนี่ ถ้าพี่ก็เป็นต้นมะค่าโมงนะขั้นจำบ่ผิดนะครับปีนี้สูงท่วมหัวผมเลย งามครับต้นพูน ต้นไม้ต้นบักฮุ้งครับหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ใส่ผายพร้อมเด้อนี่ <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นหน่วยนี่กำลังห่อหน่วยมันครับต้นบักซีดา โอ้ต้นไม้เขา หลายครับทั้งหญ้าทั้งหยังหญ้าปลูกไว้กินนารีสีม่วงนะครับนี่ ผมบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้ว นี่ก็มะค่าโมงครับ นี่ ต้นไม้เขาใหญ่เติบแล้วคุณ ต้นนี้ก็ใหญ่เติบแล้วขามปีนี้ สองต้นนี้ก็โอเคอยู่ครับนี่ ใหญ่สูงท่วมหัวทุกหมอง อันนี้เป็นบักทั่วปีแม่เราเฮ็ดค้างไว้ครับบักทั่วปีนี่ ปลูกเป็นปีเราก็จะได้กินแล้วเราดีนี่ ครับเฮ็ดค้างไว้ครับ เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับจังไดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงช่องน้อยๆบ้านสวนออมสุขเขานะครับทางล่างพุ่นก็เป็นต้นยางนาครับทางพุ่น นี่แหละเหลียวเห็นอยู่นี่ต้นยางนา หวังว่าสิมันเป็นแถวไปผม ต้องหาอย่างว่าปลูกน้ำกันแท้พื้นที่ว่างผมบ่อยากให้มันว่างนะ พยายามใส่ประโยชน์ ให้มากที่สุดนะครับจังใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ